โอเค โอเค ได้อ่ะ อันดับแรกก่อนเอาเรื่องสไลด์ก่อน อันนี้ของกลุ่มหนังตะลุง หนูใส่มาทั้งหมด 32 สไลด์ ซึ่งการที่ให้ของรุ่นพี่ไปน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ของรุ่นพี่เป็น100สไลด์นั่นคือ5บทนะ เออ นั่นคือ5บทของเขา ก็พูดคำพูดเดิมว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่เนื้อหาที่อยู่ใน เพราะว่าเอกสารนั้นเดี๋ยวหนูต้องปริ้นให้กรรมการเป็นฉบับ A4 อยู่ดี เขาจะเห็นเนื้อหาทุกอย่างที่อยู่ในเอกสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้มีแต่หัวข้อจริงๆมันไม่ควรเกิน10เลย เพราะว่าพอหนูขึ้นสไลด์ปั๊บ หนูก็พูด หรือหนูจะอ่านก็แล้วแต่ความสามารถของเรา หนูจะดูจากไอ้ไฟล์ A4 ประกอบก็เรื่องของเรา แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ fix ว่า10หรือ15หรืออะไรอย่างนี้ มัน33คนหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเท่าไหร่นะที่อาจารย์เช็คเมื่อกี้
ก็ประมาณ15
15ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มาก ทำไมถึงเนี่ยเหมือนอย่างเช่น เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าพอหนูเปิดแต่ละหน้าหนูก็จะอ่านหันไปอ่านสไลด์ แล้วหนูก็จะเน็กไปเรื่อยหนูก็จะหันไปอ่านสไลด์ หรือว่านั่งดูที่หน้าจอตลอด มันก็จะทำให้เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับกรรมการ หลักๆก็คือเล่าให้กรรมการฟังว่าทำอะไรมา แล้วก็ เรื่องที่สำคัญก็คือกรรมการจะชอบถามเกี่ยวกับ สถานประกอบการหรือว่าหน่วยงานที่เราไปช่วยเขาในกลุ่มที่เราไปช่วยเขาเนี่ยหนังตะลุงทำอะไร มีรายได้จากอะไร ผลิตภัณฑ์ของหนังตะลุงมีอะไรบ้าง มีกี่ประเภทอย่างเงี้ย อาจารย์ถามกว้างๆอย่างเงี้ยตอบในใจตอบได้หรือยังตอนนี้นี่คือลักษณะกรรมการจะชอบถาม มันจะทำให้รู้ว่าเราไปคุยกับเขาแค่ไปสวัสดีจะมาทำแล้วก็กลับ เหมือนที่หนู <laughs> พูดแค่นั้นสองคนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย แค่ไปสวัสดีแล้วจะมาทำแล้วก็กลับ เป็นอย่างนั้นจริงๆถูกไหมสองคนนี้หนูไม่ได้คอนเน็กเขาหลังจากวันนั้นเลยถูกไหมแต่ว่ากรรมการเขาจะไม่ได้ว่า รับฟังจากสิ่งที่เรา มันรับฟังจากสิ่งที่เราบรรยายแล้วก็จบไม่กรรมการบางทีเขาตอนที่หนูบรรยายกรรมการเขาก็อาจจะนั่งอ่านเอกสารอยู่ แล้วเขาก็จะถาม น้ำผึ้งมีกี่ชนิด จนนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ได้ข้อมูลอะไรกลับมาบ้างหรือยัง วันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้จะสอบ แต่ว่าณวันที่จะสอบอ่ะ มันต้องมีคำตอบนี้อยู่ในใจแล้ว เจ้าของกลุ่มชื่ออะไร ดูแลเป็นกลุ่มกี่คน เป็นสหกรณ์ไหม หรือเป็นเอกเทศอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่เป็นคำถามพื้นๆเกี่ยวกับองค์กรที่ เราจะไปทำให้กับเขา คำถาม เหมือนอย่างเช่นของรุ่นพี่มีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ข้าวสาร อาจารย์ก็จะชอบถาม ข้าวเขามีกี่ชนิด มีข้าวซ้อมมือ มีข้าวขาวไหม ขายเป็นกิโล หรือขายเป็นขีด หรือขายเป็นถุง5กิโลอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าเป็นคำถามที่ยากไหม ไม่ได้เป็นคำถามที่ยากเลย ถ้าเรารู้จากกลุ่มที่ว่าไปเก็บข้อมูลมา แล้วในเนี้ย ไม่มีข้อมูลพวกนี้เลย จะมีข้อมูลแต่ว่าประวัติความเป็นมาเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งประวัติความเป็นมามันเป็นเรื่องที่เบสิกมาก ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเล่าให้ฟังก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องเอาข้อมูลไปใส่ในเว็บอะ ไปใส่ในแชทบอทอะนั่นคือสิ่งที่กรรมการจะชอบถาม แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ทุกคนอ่ะลองนำเสนอ เนี่ยนั่งพูดแล้วเปิดสไลด์เองนำเสนอ ให้แค่คนนึงเนี่ย เรื่องนึงเนี่ยไม่เกิน15นาที แต่ว่าไม่ต้องพูดมาให้อาจารย์ฟัง หนูนั่งอัดแล้วก็หนู record หน้าจอ จนครบ แล้วอาจารย์จะมานั่งฟังเอง หนูไม่ต้องมานั่งบรรยายกับอาจารย์ก็ได้ เพราะว่าเราว่างไม่ค่อยตรงกัน อาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเวลาหนู แต่ว่าอาจารย์ต้องได้เห็นคลิปนั้น ก่อน อย่างน้อยๆก็ก่อนสอบอ่ะ ตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของเราที่จะต้องไปเตรียมก็คือข้อมูลพื้นฐาน ถ้าหนูตอบได้ ถ้าสิ่งที่อาจารย์ถามไปเมื่อกี้ แล้วหนูบอกว่าหนูตอบได้แล้วอ่ะ ก็แสดงว่าหนูพร้อมที่จะสอบ พร้อมที่จะบรรยาย อันนี้คือเป็นข้อมูลพื้นฐาน ต่อไปข้อมูลเชิงเทคนิค ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเว็บ ทำไมคุณถึงเลือกวิก ตอบได้ไหม รุ่นพี่เพื่อนบอกมา มันไม่ใช่เป็นลักษณะของคำตอบ เชิงวิชาการนะคะ หนูต้องตอบให้ได้ว่าทำไมเราอาจารย์ดูคร่าวๆนะ ทำไมคุณถึงเลือกวิก ทำไมคุณถึงทำ LINE Chatbot ทำไมคุณถึงไม่ทำ Facebook Chatbot เนี่ยก็เป็นคำถามเชิงเปรียบเทียบถูกไหมว่าทำไมตอบได้ไหมคำตอบนี้ไม่จำเป็นต้องตอบอาจารย์ตอนนี้ แต่นี้อาจารย์ก็ตอบ แบบเป็นเชิงเทคนิคสิ่งที่เราจะเอามาทำ อาจารย์โบบอกให้เลือก LINE Chatbot ก็ไม่ใช่คำตอบที่น่าฟังสักเท่าไหร่ ไม่ใช่คำตอบเชิงวิชาการ แล้วอาจารย์โบก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็น LINE Chatbot วันนั้นก็ให้เลือกกันเอาเองว่าเอาอะไร แล้วเว็บก็ไม่ได้บังคับว่าต้องทำกับอะไร ให้หนูไปค้นหาเอาเองว่าหนูอยากจะทำอะไร แล้วทีเนี้ยหนูก็ใส่ PowerPoint มา เอ้ย ใส่
Photoshop
Photoshop มาว่าเราจะออกแบบสติกเกอร์โดยใช้
Photoshop
Photoshop ก็ถ้าเป็นมีคนทำสไลด์แบบนี้อาจารย์ก็จะถามอีกว่า หนูออกแบบใน Photoshop นี่คือหนูวาดรูปลงไปใน Photoshop เลยไหม ทำไมหนูไม่ใช้ Illust Photoshop เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการวาดนะ Illust จะเหมาะกว่า คุณตอบคำถามแบบนี้ได้ไหม ตอบได้ไหม
ถ้าเหมือนเราเปรียบเทียบระหว่าง Photoshop กับ Illustrator ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ก็คือเหมือนว่าเราอ่ะจะถนัด Photoshop มากกว่า Illustrator
ก็คือความถนัดส่วนบุคคลค่ะอาจารย์ หนูรู้ว่า หนูเข้าใจว่า Illust มันก็ทำได้ แต่ว่า Illust หนูไม่เคยใช้เลย
ใช่ค่ะหนู
หนูก็เลยไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า
อาจารย์
แต่ว่าถามว่าหนูรู้จักไหม หนูรู้จัก แต่ว่า Photoshop เนี่ยหนูเคยทำ มันก็จะเป็นคำตอบที่มันค่อนข้างฉะฉานว่าทำไมเราถึงเลือก Photoshop ซึ่งกรรมการเขาก็จะ ไม่ได้ขัดแย้งอะไรเรานะคะ คือเขาก็จะมีคำถามในใจ หรือไม่ถามเลย ทั้งหมดที่กล่าวมาหรือไม่ถามเลย ดี เยี่ยม เลิศ ตบมือ ผ่าน อย่างนี้ก็มี แล้วแต่อารมณ์ ไม่รู้ คุณก็ต้องเดาใจกรรมการเอาเองนะคะซึ่งกรรมการหนึ่งท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้น
เราจะ นั่งอยู่
นะคะ
นั่งอยู่
<laughs> ก็แต่ว่าอันนี้คืออาจารย์ก็พยายามไกด์ให้นะ แล้วก็ อันนี้ดีนะใส่โครงร่างมาแล้วเพราะว่าเราทำงานมาจริงเราก็เลยเอามาโชว์ได้จริงว่า ระหว่างก่อนสอบเนี่ยอาจารย์โบก็ได้ให้ลอง วาดโครงร่างมาอะไรเงี้ย ไปเช็คลิขสิทธิ์ไปเช็คความเหมือนของคนอื่นด้วยนะว่า กลัวเหลือเกินอาจารย์เนี่ยเพราะเราไม่ใช่คนตัดสินน่ะจังหวะที่เราอัพโหลดขึ้นไปแล้วเราทำงานเสร็จแล้วอะระบบมันจะตัดสินให้เราว่างานของเรามีความคล้ายกับของเพื่อนหรือเปล่าเพราะถ้าให้อาจารย์ตัดสินอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่คล้าย <laughs> เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้เคยดู ภาพสติกเกอร์แบบเยอะขนาดนั้นแต่ว่าในระบบมันก็จะมีภาพสติกเกอร์ในลักษณะเดียวกันเยอะพอเราอัพโหลดขึ้นไปมันก็จะ accept กับ reject ขึ้นมาอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ค่อนข้างกลัวนะคะก็เลย ตรงนี้ให้พวกเราไปเช็คอีกทีนึงนะคะส่วนอื่นเนี่ยไม่มีอะไรอ๋อทฤษฎีใส่มาเยอะเหมือนกันอันนี้คือเยอะเกินไปถ้าในความเป็นจริงเนี่ยใส่มาเฉพาะหัวข้อเรื่องอย่างเดียวก็ได้แล้วหนูก็ค่อยเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้กับคุณคนเนี้ยอย่างเช่นเรื่องอย่างเช่นทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่อง ABC เนี่ยคุณวสิษฐาเนี่ยเป็นคนทำเล่าใส่แค่นี้แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าทำอะไรเหมือนที่อาจารย์ชอบถามว่าคนนี้เขาทำอะไรอ่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องลักษณะการเล่าให้ฟังส่วนทฤษฎีที่เป็นเรื่องของสีเรื่องของอะไรเงี้ยโอเคอาจจะย่อเนื้อหาให้มันเล็กลงกว่านี้อาจจะมีการใส่ภาพเข้าไปการวาดเส้นอาจจะเป็นรูปเส้นอะไรแบบเนี้ยคืออยากให้เป็นการออกแบบสไลด์ที่คนดูไม่ได้รู้สึกว่ามาอ่านข้อความเลย ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวหนูก็จะต้องทำแบบนี้ตอนที่สอบ3บทแล้วก็ตอนที่สอบจบอีกรอบนึงอีกเหมือนกันแต่ว่าคุณเน้นหนักไปทางเนื้อหามากจนแบบ น่าหวั่นใจว่า แต่จริงๆเหมือนจะเคยสอนไหมให้สร้างเนี่ยมันหรือว่าไม่เคยสอนก็ไม่รู้อาจจะเคยสอนห้องอื่นก็ไม่รู้นะแต่ว่าลองไปปรับดูแล้วกันดูจากสไลด์ของรุ่นพี่ที่ส่งไปจะน่าดูน่าอ่านมากเนื้อหาเขาก็เยอะนะอาจารย์ก็นั่งดูเนื้อหาของรุ่นพี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าสไลด์เขา ก็น่าค่อนข้างน่าดูด้วยอาจจะเป็นด้วยเฉดสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่จะนำเสนอแล้วก็อาจารย์คาดว่าถ้าไม่ผิดโผสัปดาห์หน้าก็จะได้สอบ แล้วก็ จบไปนะเรื่องที่หนึ่งมีคำถามไหมเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอ
อาจารย์คะนำเสนอ onsite หรือว่าออนไลน์เหรอคะ
onsite หมดเลยค่ะเน้นหนักไปทาง onsite ยกเว้นกรรมการหนึ่งท่านไม่สะดวกหรือว่า ไม่คงไม่มีหรอกเชื่อเถอะกรรมการนะคงไม่ใช่มีปัญหาว่าจะต้องออนไลน์ยกเว้นว่าอาจารย์เขาติดแต่เขาไม่ได้ว่าไม่มาสอบแต่เขาขอออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะถามกรรมการก่อนได้ว่า กรรมการสะดวก onsite หรือออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเท่าที่ดูมาอาจารย์เขาก็จะสะดวกเป็น onsite มากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์เขาก็จะอยู่ที่ทำงานอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าอาจารย์จะ onsite หรือออนไลน์ยังไงพวกเราก็จะต้องมาอยู่ในห้อง onsite อยู่แล้วคุณไม่ได้นั่งอยู่ที่หอแล้วนั่งบรรยายไม่ใช่ ตัวคุณตัวพวกเราทุกคนจะต้องมานั่งอยู่ในห้อง แล้วเปิดโปรเจคเตอร์ทำทุกอย่างเหมือนกับ onsite แล้วก็ผู้ฟังอ่ะกรรมการเขาก็จะเลือกเองว่าเขาจะเป็นคน onsite หรือออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ต้องกังวลว่าหนูอาจจะไม่ต้องมาคือหนูต้องมาแน่นอนเปิดโปรเจคเตอร์อะไรกันแน่นอนลักษณะแล้วก็ค่อย stream จอถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการออนไลน์เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง แต่ว่าไอคลิปที่จะให้ทำ record หน้าจอเสียงมานะหนูก็ทำเป็นคลิปที่หนูอัดไม่ต้องเห็นหน้าหนูก็ได้ อาจารย์แค่จะฟังเสียงหนูตอนเล่าให้ฟังย้ำว่าไม่เกิน15นาทีนะถ้าเกินอาจารย์จะไม่อ่านไม่ดูเลยนะ <laughs> เพราะถ้าหนูอาจารย์ดู2คลิปก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะซึ่งอาจารย์ว่ามันนานไปจริงๆอ่ะคือ10นาทีจะดีมากนั่งฟังเนี่ยอาจารย์คะหนูทำเรื่องนี้ทำไมหนูถึงทำเรื่องนี้วัตถุประสงค์ที่หนูจะทำเครื่องมือที่หนูจะใช้ทฤษฎีที่หนูเอามาประกอบ วิจัยที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะแล้วก็ น่าจะคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะจะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวเลยที่อาจารย์กลัวก็คือเราไม่รู้จักสถานประกอบการมากพอที่จะเป็นคำตอบว่าเพราะเคยสอบแล้วก็เด็กก็ตอบว่า พอดีอาจารย์โบให้เลือกกลุ่มนี้แต่หนูก็ยังไม่เคยคุยกับกลุ่มเหมือนกันอะไรเงี้ยกลัวมากลักษณะแบบเนี้ยแล้วมีคนเคยพูดจริงๆ เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่อาจารย์เขาแบบขอเลือกให้หนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หนูก็เลือกเพราะว่าหนูไม่มีสถานประกอบการ แล้วหนูก็ยังไม่ได้คุยกับเขากรรมการเขาก็จะไม่ค่อยเห็นความสำเร็จว่าอ้าวคุณไม่เคยคุยคุณเคยคุยแล้วแต่คุณไม่เคยสัมภาษณ์ สถานประกอบการเลยคุณไม่รู้ว่า คุณจะไปพัฒนาอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้แหละแต่คุณรู้เชิงเทคนิคอะแต่คุณไม่รู้ว่า ข้อมูลที่คุณจะใส่ลงไปในเว็บมันมีข้อมูลอะไรอะคุณจะมีแต่ประวัติอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องกรรมการเขาก็จะชอบถามในลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่เป็นคำถามร้ายแรงว่า เป็นคำถามว่า Photoshop ที่คุณจะใช้เป็นเวอร์ชันอะไรอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันก็จะเป็นคำถามพื้นๆทั่วไปแล้วก็มองถึงอนาคตว่าการที่คุณมี Data อยู่ในมือประมาณนี้กับทฤษฎีที่คุณเลือกมาความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตน่ะมันมีไปถึงทิศทางไหนหรือมันไม่มีเลยอาจารย์โบบอกให้เลือกแชทบอทอาจารย์โบบอกให้เลือกกลุ่มนี้อาจารย์โบบอกให้ใช้โปรแกรม Photoshop แล้วทำแชทบอทออกมาอาจารย์โบบอกให้ทำวิก แทบจะไม่มีความสำเร็จในตัวเองเลยเพราะว่าอาจารย์โบบอกให้ทำทุกอย่างนึกออกไหม กรรมการเขาก็จะมองว่ามันไม่มีความสำเร็จนะคะแต่ว่า มาไกด์ให้เพื่อให้เราไปทำการบ้านนะไม่ใช่มาไกด์เพื่อว่า โอเค รู้คำถามแล้ว เผลอๆกรรมการไม่ถามเลยเลยก็ประมาณนั้น อันนี้ก็จบไปนะเรื่องของการเตรียมตัวสำหรับสอบนะคะ แล้วก็อยากให้เร่งนัดกรรมการ เพราะว่ากรรมการก็ very busy ทุกคนนะคะ รวมถึงอาจารย์โบด้วยนะคะ แต่ก็พยายามจัดสรรเวลาให้เรา ให้มากที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือเป็นเรื่องของงานที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้ อันนี้เรื่องของเอกสารอะไรก็ทำไปนะคะ แล้วก็เรื่องของงานที่พูดคุยกันก็คือ เฮ้ยนี่บ่ายสองแล้วเหรอ
56ค่ะ
เรื่องของงานคราวที่แล้วบอกว่าให้ลงเส้นกับโครงร่างสีมาเลย ก็ยังไม่เห็นนะ ผ่านไป2สัปดาห์แล้วนับจากวันนั้น 2สัปดาห์แล้วใช่ไหม นับจากที่วาดรูปมา
ยัง ยังอันนี้ก็ไป
เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยสัปดาห์เข้าสัปดาห์แรก
นับจากที่สั่งงานไปครั้งแรกแล้วกัน1สัปดาห์ผ่านมาได้ลายเส้นกลับมา ลายเส้นเมื่อศุกร์ที่แล้ว หลังจากศุกร์ที่แล้วมาถึงศุกร์เนี้ยก็ยังเป็นรูปเดิมไม่มีพัฒนาการอะไรเลย แต่ว่าวันนั้นก็สั่งไปแล้วว่าโอเคเยี่ยม ให้ลงเส้นมาเลยกับลงสีมาเลย งานนั้นก็ยังไม่ได้พัฒนา แต่ว่ามาทำอันนี้อยู่ อาจารย์หนูเอาไม่ทันแล้ว ลุยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็สั่งอันนู้นก็จะเอา อันนี้ก็จะเอาตามตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไม่ลืมว่าเราคอมมิตเมนต์อะไรกันไว้ อาจารย์ก็ไม่ลืมนะคะ ถ้าอาจารย์ลืมอ่ะ คุณพึงระลึกไว้เลยว่า ถ้าอาจารย์ลืมจริงนะ คุณพึงระลึกไว้เลยว่า อาจารย์จำอะไรของเกี่ยวกับคุณไม่ได้อีกแล้ว ถ้าอาจารย์ลืมทวงงานของคุณ อาจารย์จะแบบว่ายุ่งมากจนแบบ ลืมไปเลยอ่ะ คือลืมหนูไปเลยละกัน อย่างนี้ละกันนะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ลืมทวงงาน แต่ว่าถ้าอาจารย์ยังจำได้อยู่ก็แสดงว่า มันยังเข้ามาอยู่ในหัวนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นหน้า ถ้าสมมติว่าลืมจริงก็ต้องเป็นหน้าที่เราที่จะต้อง สะกิดนิดนึงว่าอาจารย์เนี่ยหนูทำ แต่มันไม่ค่อยมีแบบนั้นหรอก <laughs> ที่เด็กจะทักมาแล้วบอกว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ที่ตามไปก่อนตลอดนะคะ แต่ก็ยังรออยู่นะ ให้ลงลายเส้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังเหลืออีก สัปดาห์หนึ่งแล้วกัน ให้เป็นศุกร์หน้าก็ไปลงสีมาแล้วกัน จะลงแบบระบายสีเลย หรือว่าจะลงแบบกราฟิกเลยก็แล้วแต่ เพราะว่าอยากมองเห็นให้มันชัดเจนมากขึ้นมากกว่าลายเส้นนะคะ จะได้รู้ว่า ลักษณะของหนังตะลุงจะมีแค่ขาวดำหรือเปล่า หรือมีสีแดง
มีสี มีสีเป็นชุดอะไรแบบนี้
แต่มันไม่เห็นภาพไง ถูกไหม ลักษณะของรังผึ้งหรือตัวผึ้งหรือรวงผึ้งจะมีแค่สีเหลืองกับสีน้ำตาลหรือเปล่า หรือมีต้นไม้เขียวๆด้วยหรืออะไรไม่รู้เลย เพราะว่ามันมืดแปดด้านตอนนี้เห็นแต่มันก็จะได้ แล้วก็จบไปเรื่องนึง เรื่องของการออกแบบ แล้วก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วก็เดี๋ยวพอแบบว่า จริงๆอ่ะอาจารย์เนี่ยก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าสไตล์ของพวกเราเนี่ยมันเป็นสไตล์ของการทำเวิร์กช็อปก่อนหรือทำเล่มก่อนกันแน่นะแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของอาจารย์อ่ะก็คือจะทำเวิร์กช็อปให้เสร็จก่อนจนหมดเลยเว็บเสร็จก่อนไลน์แชทเสร็จก่อนทุกอย่างเสร็จหมดเลยแล้วเอาสิ่งนั้นน่ะมาตัดเป็นเล่มแล้วก็บทเนื้อหาในเอกสารแต่ว่าพวกหนูต้องจำให้ได้นะหนูร่างขึ้นโครงร่างกับอะไรหนูออกแบบยังไง เพราะว่าเราจะไม่ได้มีการแบบเขียนไว้เลยมีแต่การทำอย่างเดียวเหมือนทำเวิร์กช็อปอย่างเดียวเลยจนเสร็จงานแล้วก็กลับมาทำเล่ม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากสอบหัวข้อเสร็จเนี่ย เขาก็จะให้เวลาเราทำอันเนี้ย งานของเราเนี่ย โครงร่างอะไรต่างๆนานาเนี่ย จนเสร็จแล้วก็สอบ3บทก็เอาสิ่งที่ออกแบบเนี่ยไปทำบทที่3แล้วก็สอบก็จะหมดหน้าที่ของเราในเทอมนี้ซึ่งเทอมนี้ก็ สิ้นเดือนตุลาเหลืออีก1เดือน ตอนนี้ มีความใกล้เคียงความจริงอยู่นิดนึงแล้วกันเพราะว่าขึ้นโครงร่างสติกเกอร์ไปแล้ว แต่ถ้าหนูบอกว่า อาจารย์ หนูไม่รีบเลย หนูจะสอบ3บทสิ้นเทอมหน้าหนูบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะเกลี่ยรายงานของคุณให้ใหม่หมดเลย เอาแล้วแต่พวกเราก็ได้เหมือนกันอาจารย์ก็ไม่ต้องรีบด้วยไม่ต้องมาเจอกันไม่ต้องมาขอเวลา15นาทีทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรกลับไปคิดแล้วกันนะคะอันนี้ก็ถ้าไม่มีใครตอบอะไรกลับมาอาจารย์ก็จะทำตามวิธีของอาจารย์เหมือนเดิม เหมือนที่อาจารย์ชัยบอกว่าโอ๊ยแกจะจิกอยู่นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ชอบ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 
ใช่ใช่ ก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นวันจันทร์ละกันขอดูคลิปละกันนะวันจันทร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่น่าจะพอเหมาะพอควรแหละไม่ได้ว่าเร็วไปวันนี้วันพฤหัส ก็พรุ่งนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็หนูมีเวลาอัดคลิปให้อาจารย์ก่อนอัดหนูซ้อมมาก่อนนะคะไม่ใช่ว่ามาซ้อมในคลิปนะ <laughs> หนูซ้อมปากเปล่ามาก่อนมีคำถามไหมยิ้มตลอดเลย <laughs> ดีค่ะอาจารย์เหลืออะไร
อาจารย์แล้ว
อยากถามว่าเสาร์อาทิตย์นี้นัดกี่โมงคะอาจารย์
เอออาจารย์นั้นกี่โมง
เริ่ม 9 โมงหนูจะที่นี่
ที่เดือนเที่ยง
ใส่ชุดบ้านเที่ยง กินข้าวแล้วก็แยกย้ายใช่
จะอยู่บ้านใช่ไหม จะอยู่บ้าน
ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนไหม
ไม่มันใกล้จะถึงเวลาแล้ว
<laughs> ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยเหรอ มีคำถามไหมของเรา
วันอาทิตย์ ถ้าอาจารย์ให้มา2 วันใช่ไหมเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
ถ้ามาวันเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ผมต้องไปยกเรือ
ยกเรือคืออะไรอ่ะ
แข่งพายเรือครับแล้วก็เหมือน เราต้องไปยกเรือก่อน มัน
วันไหนอ่ะ
วันอาทิตย์
เดี๋ยวมาวันเสาร์ก่อนแล้วคุยอีกทีนึง นะ แล้วอันเนี้ยมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับงานยังไม่ลืม
คิดไม่ออก
อยาก